มีเงินกินอิ่ม
เฮ้สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนพอกับเราวัดศิวดลคนเก่าคนโกรธคนแต่หายต่อแต่เหมือนเดิมขณะนี้ท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ในช่องวัดศิวดลลำเพลิน OFFiCIAL ฮะ
อืม โอ๊ยหายใจแน่ มันสิแค้นนั่นนั่นขนม
อืม
ให้มัน
เส้น
ให้มันจะไปห้ามแถวข่อยบ่อุตส่าห์บ่ห้ามเด้
เส้นที่ออกดอก เออมันแม่นเป็นห่วงอย่างแล้วมัน อันนี้ออกจากดังอะนะเส้นก๋วยเตี๋ยวนะ
นะครับมาแรงเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมนะครับ บัตร 139 บาทนะครับ หรือว่าเหมาเหมา20 บาทกับ2,000เด้อพี่น้องนะครับเข้ามาเป็น
ตอนนี้ก็เป็นพ่ออยู่กับแม่นะกำลังกินก๋วยเตี๋ยว
แรงเชียร์แรงใจสำหรับผู้ใดบ่ทันได้เข้ามานะครับ มาขออนุญาตกินก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้สิกินอ่างเพราะว่าบ่ได้กินข้าวอ่างพี่น้องมาหลายมื้อแล้วนะครับ ไม่ได้ลงคลิปกินอ่างเลยนะครับ
สิตายบ่บัดนี้บ่ได้กินอ่ะ
วันนี้จะขอ อืม มันคือขาดอิหยังเนี่ยแบบ ซดน้ำโกก
ขาดใจตาย
ซดน้ำโกกซดน้ำโกก
คนเราทำอะไรก็ออกมาจากใจนะคะ มีอะไรก็เป็นคนตรงๆออกมาจากใจ
เดี๋ยว อิ่มอยู่ครับ
อืมสิ่งใดมันมีความสุขเราก็เฮ็ดไปกว่าที่เราบ่ได้เฮ็ดอืม
รอบเด้อกู
สิไปไสคือบ่ได้เฮ็ด
บ่รู้จักบางเที่ยเราก็บ่รู้จักว่ามื้อวันข้างหน้าเรา
ฟ้าวบ่
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอย่า
สิเป็นแบบใด
อ้าวสิไปไส
ฟ้าว
บ่แม่นเพิ่นเพิ่นว่า
อย่าฟ้าว เรียนบ่ทันแล้วอยู่อย่าฟ้าว
เพิ่นว่า เพิ่นว่าเราอันนั้นนั่นแบบ
โอ๊ย แรง
เก่งจั่งซี้นะ
ก็เรียนบ่ทันแล้วอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวไปไสอยู่เฮ็ดเรือนก่อน
เออเฮียนว่าซั่น อั่งเปาว่า
อ้ายกุ้งมา
หมายถึงว่าอย่าไปต่างประเทศไปหยังซั้นนะเออ
อย่าเออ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 
บอยกุ้งมาหาหน่อยเด้อ
บ่ได้ว่าไปอันนั้นเด้
อืมไปเผาถ่าน
กุ้งกุ้ง พอจะไปซื้อกล้วยดอนมาเลี้ยงอยู่
ไปฆ่าถ่าน
โอ๊ย เอาเงินมาให้ข้อยยืมนี่มา
เยอะไปหยัง
กูเฮ็ดเรือนแหน่
บ่
มีแต่สิมีแต่สิเฮ็ดอันนั้นอันนี้ แต่ว่า
เอามากูจัก 200,000แหน่
บ่อยู่ในจักเที่ย
ข้อยคิดเบิ่งแล้วการเลี้ยงควายนี่ มันสิส่ำกับอันเราซื้อคอนโด
การเลี้ยงควาย
ใช่เอาอีหลีอ้าย
เอ้า มันบ่ขาดทุนเดะมันมีแต่ขึ้นไปหน้าเดะ
หือ ของข้อยเห็นบ่หาตัวหึมๆล่ะขายออกก็ได้ตัวละ70,000
อืม
อืม
ควายเฒ่า
อยู่บ้านข้อยเขาเจ้าซื้อตัวละแสนพู้นควายดำ
เป็นโรคว่าหนึ่งอะเด้เสีย
ควายไหมน่ะ
มันแล้วไม่ละแมงคือกัน
ติ
อืม
อ๋อ
ก็หนูซื้อมาหั้นล่ะซื้ออั่นคู่หนึ่งอะนะมาหกหมื่นอะนะ
พี่น้องแป๊บหนึ่ง ฝากครูเอเว้าก่อน
ซื้อควายตอนเป็นโรคน่ะ
หยังเว้าหยังอีก
เว้านำเพิ่น
ตอนนี้โอ๊ยแสนหนึ่งเขาก็ข้อยก็บ่ขาย
ถั่วต้มสุก
โอ๊ย
ถั่วต้มที่สุกครับว่าซั่น
มาทำไมหน้าฉันดำจังอ่ะ
สวัสดีค่ะ
หน้าดำไหม
สวัสดีค่ะทุกๆคนจ้า
ไม่มันเป็นที่กล้อง
เป็นนาเหี่ยมๆมึงเลย
แต่กล้องกล้องกล้องอัน
ดำอยู่
ดำมากไหม
ค้ำ
ไม่ผ่านเลย
มันเป็นที่กล้อง
แต่ว่าอยู่ในกล้องดำมากเลยนะ
เอาพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเบาๆอีนางรายใหญ่ห้างซื้อ
มันก็
น่ะ
เป็นกำลังแรงเชียร์
มันก็บ่ค้ำ
อีดำมันยังดำเลยเอา
แรงใจ
ดอกก็เรากับ
ทีมงานก็
ผิวเจ้ามันเป็นแบบนี้
เต็มวง
มันบ่ค้ำ
อืม
เนาะ
บ่ได้มาล่ำคนสองคนดารา
แต่กล้องน่ะมันมืดเอง
กล้องไม่ผ่าน
รับเชิญ
มันเป็นที่กล้องตรงไหน
นะคะ
รับเชิญกะ
กล้องไม่ผ่าน
ยิ่งใหญ่อลังการมิตรพูดดัง ๆ อืม
เออจะสิเอาจังไหนจังใดเป็นจังใด
ว่า ติดออกมาหา
ผู้ใดบ่ทันได้เข้ากลุ่มก็เข้าฟ้าวเข้าเด้อพี่น้อง
ในการ
ตาย
มื้อนี้ม่วนแท้
ลำ
ไลฟ์สดตินั่น
เพราะว่าเมื่อนั้นมือเขาเปิด
บ่ได้ไล่โอ้แต่รู้ที่รู้ๆคือหนวดเยอะมาก
แค่หาซองค่ะได้น้อยเดียวหนึงแต่ว่าพี่น้องบางคนที่
ลำปีสกิน
แต่ว่าโอ้โฮอยู่นี่หน้าดำมากไม่ผ่านเลยกล้องไม่ผ่าน
บ่ได้เบิ่งดอก ความเคลื่อนไหว ต่างๆแต่สำหรับคนที่ก็ยังบ่ทันได้เบิ่ง
บ่ผ่านอีหลีกล้องบ่ผ่านอีหลี
เบิ่งบ่ทันได้ถูกใจบางคนเบิ่งแล้ว
โอ้ยยากอยู่แนว
หน้าดำปื้อๆอยู่
หมูนี่ยาก
ไปสินะวางโทรศัพท์ไป
นี่เลย ตายหมดเลยนะเนี่ย
นี่ตายไหมล่ะ
ตายเรียบ
ทีมนี่สินะ
หมูเลี้ยงไก่ก็ทำเป็นเลี้ยงให้เขาคือเก่าเนาะให้ซีพีเรา
เอาบ่ทำไม
อุ๊ย
เป็นทาสซีพี
เอ๊ะ
สวัสดีปีใหม่ทุกๆคน
เหลมเข็มบ่มาบ่เหลมเข็ม เหลมขุม
แล้วเราจะได้เจอกัน
เลี้ยงคู
เหลมขุมไปใส่เหลมเหลมขุม
คิดแล้วว่าจะได้ฟังผลอหย่างก่อน
โทรหาสายใยก่อน
น่ะ
คิด
ตัวหนังสือคือว่าเอาใส่ใส่กลางขั้นพอดีมันบ่งาม
คอยเมื่อยคอยเมื่อย จบงานนี้ก็ทำชุดให้เสร็จอีก ชุดของผู้หญิงยังไม่เสร็จ
อันนี้ตัวมันสวย
ตัวหนังสือสาวน้อยนี่แหละ
นะคะ
อันนั้นมันสลิงนี่น่ะ
บ่แม่นนี่ไหมกลางนี่หมายถึงว่าเอาลงมาอีกไหม
อีหยัง
เจ๊
มันสวยแล้ว
บ่งามบ่
มันสวยแล้ว
เดี๋ยวเขาจะทำฉากใหม่เขาจะทำฉากใหม่อยู่อืมมันใช่เป็นตาแซ่บเนาะ
มายามไหนเอีย
กล้องดำมาก
ขอบคุณค่ะ
กล้องดำมากกล้องเป็นไม่ไหว
ทำไมไม่ออกมาสักที
เอาว่าเพิ่มแสงโทรศัพท์
ดูดิ เออ
เออ นี่ล่ะ ให้เพิ่นเบิ่งจั่งซี้ล่ะ
เขาไม่มาเตรียมคงเตรียมของหลังเวทีเหรอ
เมืองดำๆนี่เต
เบิ่งดำดำนี่ล่ะเพราะมาเพิดเพราะว่าเพิ่นมาพ้อ
ผมเดียวนี่คือคือวิเชียรใช้เลือดจังซี่
พ้อตัวจริง
มามาพี่มดมากินก๋วยเตี๋ยวเลยมันจะห้าโมงแล้วเนี่ย
ไม่แต่ว่าแต่ว่าตัวจริงก็ไม่ดำนะแต่
แม่ล่าหกโมงครึ่งนะ
เพราะเพิ่นมาพ้อตัวจริงเพิ่นจะ อุ๊ย น่ารักกว่าในกล้องจั่งซี้น่ะ
เพราะว่าตัวจริงว่าซั่น
มาเดี๋ยวนี้ค่ะ
เป็นหยัง
ร้านนี้อย่างก่อน
หนึ่งเก้าหนึ่งครับพี่
หนึ่งเก้าหนึ่งคาเฟ่กินทุกทีต้องขี้แตกตอนนั้นตลอดเป็นบอเป็นร้านเดียวกันบอ
บ่ล่ะ
งานเดียว
แต่ฉันเห็นร้านวันนั้นฉันขับรถผ่านตอนคืนฉันเห็นตรงนั้นบรรยากาศน่านั่งมาก เธอเปิดถึงกี่โมง
ใช่
เปิดสี่ทุ่ม
ถึงสี่ทุ่มเนาะ
อืม
ยังไม่ได้เติมน้ำเลย
ถึงตอนเช้า
เครื่องสูบน้ำหายังไม่เจอ
เอาอีกแล้ว
เติมน้ำใส่เติมน้ำมัน
กูดูน้ำบาดาลลงมาใส่คว้างข้างหน้าเด้
โดดน้ำมา
เดี๋ยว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 ฉันจะให้มันเสร็จก่อนเดี๋ยวให้มัน
อ๋อ ให้มันเป็นน้ำ
ปากทางของงามนี่แม่น่ะ
ก็นี่แหม
นี่แม่
ใส่มือ
กันเลยไปอีก
พยุทธ
เลยปั๊มมันนี้ไปอีกเนี่ยแหม
เลยเลยลานนั้น
เลยนันทวัฒน์ไปนันทวัฒน์
เว้ยเลยเฮียนนั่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 นศูนย์สี่หาไปนี่
พีที
เลยปั๊มเอ้ยเลยเอ้ยเลยรีสอร์ทนี่แหมสุเลยซีเครีสอร์ทไปนี่แหมอยู่ฝั่งนี้
ละ
ซ้ายมือซ้ายมือ
ฟังเฮานี่ละ
อยู่ฝั่งซ้ายนี่
อยู่
เลยอั่น
แมน
เลยปั๊มเอสโซไปอะ
อยู่
ความเสาไฟฟ้าแรงสูงไปนั่น
เลยปั๊มเอายังไงเลยปั๊มเอโซไปเห็นเลย
อืม
อยู่ฝั่งอยู่ฝั่งทางไปขอนแก่น
เห็นเห็นบ่
แม่ แม่
บ่อยู่ฟังเดียวกัน
แม่
ไปทางท่าพระ
แมนไปทาง
อะไรรู้ไหม
เห็นร้านขายถังน้ำขายเรือบ่พลาสติกนี่
ท่าพระ
ยักหน้านี่คือรู้ไหมอะไร
นั่นละอยู่ใกล้ติดกันละก้อนร้านเขานั่น
ไม่ยกล้อนะ
ครับผมเข้ามาได้เลยครับ
แต่ว่าคือออกแล้วสิเอาไฟสิประดับสิเฮ็ดเป็นรูปเรือไฟดอกว่า
เข้าเข้ามาได้เลยครับ
อุ้ยเธออย่าไปเฮ็ดอัน
ทำเป็นรูปเรือส่วน
เธอฉันว่า
เดี๋ยวผมถ่ายหน้าเวที
ไม่ได้เธออย่าไปเอาสีสันวันนั้นถ้าเห็นผ่านเราเห็นสีสันแล้วเธอท้อใจทำแบบสลัวสลัวๆเหมือน
มันเรามันสว่างเกินใช่ไหม
สีสีมันไม่สวยนะเธอถ้าเป็นสลัวสลัวๆแล้วเธอนึก
เออ
feel บรรยากาศที่ว่านั่ง drink เบาๆแล้วฟังเพลงเบาๆแล้วมัน
เออ
อ่า มันต้องเป็น feel แบบนั้นเนาะ
ไฟส้มๆ
ไฟส้มๆแบบ
สลัวสลัว
แมนมันจะมัน
แต่ว่าซุมผู้เฒ่าไปกินหลายๆยามมื้อแลงจั่งซี้
เธออย่าเอาไฟแสงสีเสียง
ยามมื้อแลงครูพวกครูเกษียณ
จักบาทครับแม่
ก็ร้านเธอทำนองเหมือนไอ้นี่ไง
พวกจั่งซี้แหม
เหมือนเหมือนอะไรนะคาราโอเกะไง
จักบาทก่อน
เออ
เป็นแบบไฟวิบวับวิบวับ
แต่ว่าเธอตรงที่นั่งกินข้างล่างอะเธอทำไฟสลัวสลัวๆให้มันแล้วก็ดนตรีเปิดดนตรีเบาๆ
อันนี้ก็ได้
แม่กินข้าวยัง
สบายๆเธอบรรยากาศแบบนี้เลย
คุณแม่กินข้าวหรือยัง
สวัสดีครับ
ไม่ติดครับแม่กินข้าวของขวัญปีใหม่ไม่เอาอะไรมากหรอกถอดมาในมืออะอันหนึ่งนิ้วอะ
เพื่อนติ๋ม
เอ้าแม่ติ๋มคือเป็นเด็กจ่อยวะ
เอา
ก็จอยอยู่แล้ว
อ๋อ
สวัสดีครับแม่ แม่นั่นแม่ติ๋มปฐมบ่
แม่
ว่าแม่แม่ติ๋มสาวหน่อย
แต่กี้แม่ติ๋มอีสานลำเพลิน
อืม
เมาเมาเหล้า
อันดับหนึ่งแม่นบ่
เจ้าจื่อผมได้บ่ผมไปอีสานลำเพลินจื่อจื่อบ่ได้ดอกติ
มันเดี๋ยวอีเวนต์กรุ๊ปมีทั่วประเทศไทย
เอาเล
อ
เออ
ย
อย่าไปยอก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 จ้า
ืม กินกะปิบัดนี้ไปหาจูปากกันบัดนี้
โอ๊ย จูบกับไผ
ชอบลายนี้ว่ะฉันชอบลายเออฉันชอบลายนี้จัง สามไหม สวย
มันตันดีเนาะมันเป็นดำ
ตันอืมมันสวย
โดย
มันต้องแขนขาวๆแม่นมันใส่คือเนาะ
อ้าว
ข้อยใส่บ่คือ
ดำก็ใส่คือดอก
เอ้าแขนข้อยคือตกกะ
เจฮาร์ดได้ชุดยัง
พี่น้อง มีพี่ๆ FC มาถึงแล้วครับ
เอาหนู
เออ อัน
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้ เจ้าภาพอันวันที่แปดกับวันที่เก้าถ้าเจ้าภาพวันที่เจ็ดคันเจ้าภาพวันที่โทรไปหาวงว่าคันวันที่เจ็ดเล่นได้อั่นก็ต้องเล่นได้ว่าซั่นทางวงโทรมาถาม
ขนาดใดเนี่ย
เออ เออ อันเจ้าภาพวันที่แปดกับเจ้าภาพวันที่เก้ารอว่าวันที่เจ็ดรอรอรอว่าเพิ่นสิลงไปวันที่เจ็ดบ่วันที่เจ็ดเล่นได้ก็คือวันที่แปดกับ
อีเบียตั๋วกูอะ กูไปเอาแล้วเขาว่าเอาเขาเอามานี่เบิดแล้ว
สะบัดเชือกไปด้วย
สุด
ที่เก้าเล่นได้ว่า
ครับเราใส่เชือก ก็ไปงมหาชุดสีฟ้าอยู่ อีปอแกบอกว่าไปเอาชุดสีฟ้ามาเดี๋ยวเขาจะไม่ให้ชุดฟ้อนก็ไปงมหาชุดคักๆทำเบิงโหลด
พ่อใหญ่เอะโทรมาหาเมื่อวานนี้
บ่มีตัวบ่
ไปแกงมัน
แต่เมื่อวานข้อย อั่น หาก็ยังบ่เห็นชุดฟ้อนเสื้อสีฟ้าแม่นบ่
บ่เลื่อนดอกอีคุ้มเล่นให้ได้นั่นล่ะ
ชุดสีฟ้าก็ได้ใส่กันก็ได้ใส่ทุกคนนะ
ฮะ
เมื่อฉันจะมีอยู่เลย
เออ แม่น
กูไปเอา
มึงก็ใส่เซ็ตดิก็กูอยู่ว่ะ
เขาคนเขาเขาก็สิตื่นสิย้านไปซั้นล่ะ
กูไปเอามาแล้วเมื่อคืนน่ะ แต่ว่าชุดอันนี้แหม
แต่ว่าใครอยู่ดอกมันบ่แม่นนะมันบ่แม่น
ชุดพญานาคนี่
ตั้งแต่ฝึกอปพรรุ่นแรก
เอากับ
เอาก็ไปเอาให้มึงตัว
เขา เด็กน้อยอั่น
อืม
ไม่แต่ว่าเขาถามโทรถามพี่ปอนแล้วว่ามึงใส่กางเกงไซส์ไหนอะไรยังไงพี่ปอนไม่โดน
เด็กน้อยอยู่อั่น ในเพจไอ้หมอมีหมอลำเมืองเลยบอกด้วยว่าซั่นพากันไปโพสต์ว่าอั่น
ไปถามเอานะเขาใส่วันนี้นะเดี๋ยวเขาต้องเย็บเขาเย็บก่อนแล้วมึงไปดูเอาเลย
ห้าร้อย
ไทบ้านว่าไทบ้านบอกว่ายกเลิกแล้วซั่นก็เลยเข้าไปก็เลยเข้าไปโพสต์ก็เลยตอบคอมเมนต์เขา
นะ มึงเอออยู่มึงแบบดอก
ยังไม่ยกเลิกนะครับ
ฟ้าวกินก่อนซั้น
ยังเหมือนเดิม
เดี๋ยวเด้อบ่ทันอิ่มเด้ เดี๋ยวนะครับ ขอไปเอาขออนุญาตไปเอาของก่อน สวัสดีครับ <laughs> กำลังอัดคลิปอยู่เลยฮะ
ของฝากเยอะมาก
มีม
เอาไปวางไว้ไหนก่อน
อ๋อ อ๋อตังพี่ครับ
เอาไปวางไว้ไหนก่อน
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วค่ะ
ตั้งไปไหนอะ
วางไว้ไหนก่อนได้
หรือเอาไปหลังเวทีบ่
ข้างหลังเลยไหมล่ะ
โอเคครับไป
มีอีกอยู่นั้นไงยังไม่หมด
เฮ้ยอย่าว่ามีหยังให้ผมถือซอยบ่
บ่จ้ะขอบคุณอันนี้ก็ได้
โอเค เดี๋ยวขอน้ำก่อน เดินตรงไปเลยครับ แป๊บหนึ่งอืมบ่มีบ่มีลูกแก้วพิเศษดักไว้แล้ว ของเราตรงไป ตรงนี้ครับมามาฮะเออเออเออโอ้ขอบคุณมากมาก
กินให้เมิดเด้อ
ว่ากินให้เบิร์ดเถอะแต่อิหยังบักหลาย
อันนี้กินน้ำกันนะนี่
เอาเสื้อร์ไผ่บุกหลังเวทีครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่มาติดตามกันนะจ๊ะงั้นไปแล้วเด้อบ๊ายบายครับ